นี่ก็ จะเสริมนะครับในเคสที่เป็น สาวสองนะครับนะก็จะต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อแน่นอนนะเพราะว่าเนื้อนมแทบไม่มีเลยนะครับนะเขาจะบางมากเลยนะครับนะไม่ถึงเซนนะครับเนาะจำเป็นต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับการใส่ใต้กล้ามเนื้อก็มีข้อระวังคือว่ามันจะมีเลือดออกนะครับก็ถ้าใช้เทคนิคไม่ดีพอจะให้เลือดออกง่ายก็วันนี้คุณหมอจะทำใต้กล้ามเนื้อแล้วก็ไม่ใส่สายระบายเลือดนะครับนะก็จะได้ความสวยงามนะครับวันนี้ใส่ยี่ห้อของ Mentor นะครับนะ300 cc นะครับนะน่าจะพอดีตัวนะครับเดี๋ยวมาดูทรงหลังทำนะครับครับนะคุณหมอใส่ ยี่ห้อนะครับ Mentor นะครับนะ300 cc นะครับเข้าไปแล้วนะใต้กล้ามเนื้อนะครับนะนี่ก็จะตึงนิดหน่อยเพราะว่าเป็นน้องสาว2นะครับนะก็ใส่ใต้กล้ามเนื้อยังไม่ชิดนักนะครับใต้หนกนะครับนะเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะครับหน้าอกถึงจะชิดเข้าหากันครับจากผิวหนังที่มันยืดเข้าหากันนะครับนะนี่ก็ไม่มีสายระบายเลือดนะครับแล้วก็ได้ความอิ่มอูมนูนนะครับนะอันนี้เอา ไซส์ ไม่ใหญ่นักนะครับ300 cc นะครับก็จะได้ครับประมาณครับดีนะครับนะก็ได้ สมส่วนไม่ล้นออกข้างมากนักนะก็สวยงามตาม ทรงหน้าอกที่เขาเล็กๆนะครับนะก็ถ้าใครอยาก มี เนินหน้าอกนะครับนะไม่ต้องใส่สายระบายเลือดใส่สายใต้กล้ามเนื้อก็มาที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนครปฐมนะครับ